สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ มาเอาชุดทำงานค่ะ ขออนุญาตเขาแล้วนะคะ เขาบอกโอเค ที่นี่นะคะ ถ้าจะทำงานก็ต้องมารับชุดทำงานนะคะ สวยไหม สวยนะ <laughs> ใหญ่มากเลยค่ะ มาวิ่งมาหลายรอบแล้วค่ะ มาวิ่งมาหลายรอบแล้ว เราไปดูทั่วๆ คนเขาก็จะมาเลือกนะคะ เลือกแล้วก็ลองค่ะ บริษัทจ่ายนะคะ รองเท้าก็แพงนะคะ อย่างถูกก็ 1,600 สวีเดนนะคะ คูณ 3.50 ไปเนาะ เดี๋ยวจะแชร์สัก 10 นาทีเนาะ บอกเขา บอกว่าฉันขอไลฟ์10 นาทีนะ ประมาณนี้ ดีใจค่ะ ไปโรงเรียนก็ เขาก็เลื่อนนะคะ เป็นพรุ่งนี้ ทั้งเรียนทั้งทำงานเลยค่ะ โอเค มาเอาชุดทำงานก่อนค่ะ พรุ่งนี้ค่อยไปใหม่ พรุ่งนี้ค่อย แล้วก็ไป เรียกอะไรนะคะ ไปกรอกรายละเอียด ทำบัตรทำต่อเข้านะคะ <laughs> ชีวิตนี้มีความสุขได้ทำงาน คนเยอะเหมือนกันนะคะ ปีกายนี้วิ่งมา2 รอบ 3 รอบ ทำงานหลายบริษัท ทำบริษัทละอาทิตย์ ไปดูรองเท้านะคะ รองเท้ารุ่นนี้ ถ้าทำงานขับรถนะคะ ก็ต้องใช้รองเท้ากันกระแทกนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายสวัสดีค่ะ ทำงานกันใช่ไหมคะ วันจันทร์แล้ว ดูสิคะหอบเสื้อผ้ามาเยอะแยะเลย เช้าเช้ามันหนาวไงคะ เช้าเช้ามันหนาวเนาะ จอดรถไว้นู่นนะคะ จอดรถไว้ข้างหน้า ลองแล้วนะคะ ลองชุดแล้ว เขากำลังไปปั๊มชื่อ บริษัท ที่นี่สวีเดนนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสรัญญา พรุ่งนี้ ไปเรียนค่ะ อีกแล้วเปลี่ยนเวลา ไปเรียนด้วยไป เรียนเสร็จแล้วเขาบอกที่ทำงานเธอก็แวะมานะเขาว่างี้ ว่าจะแชร์สัก10 นาที ไม่รู้เขาเสร็จหรือเปล่า ใครว่างก็แวะมารับชมรับฟังนะคะ แชร์ประสบการณ์สวีเดนค่ะ เช้าๆรถก็เป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ-7 องศา แต่ว่าตอนนี้สงสัยจะร้อนแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องกลับไป ทำ ที่ผ่านรหัสผ่านนะคะ ที่ทำงาน โอ้ย เยอะแยะเลยค่ะ ต้องอ่าน ต้องเขียนอีก เป็นอะไร <laughs> ชอบเนาะ ดูสิคะ ใส่หอบเสื้อมา หนาวไงตอนเช้า ใครบ้างก็แวะมาคุยกันหน่อยนะคะ มารับชุดทำงานค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ 5 นาทีก็ยังดีเนาะ เดี๋ยวเขาจะคอย เดี๋ยวจะไปรับชุดค่ะ สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ